เรามาดูสายพันธุ์นกแก้วที่น่าเลี้ยงที่สุด สายพันธุ์ที่หนึ่ง นกฟอร์พัด เจ้าฟอร์พัดเนี่ยเป็นนกแก้วชนิดหนึ่งที่อยู่ในตระกูลนกปากขอที่เล็กที่สุด มีสีสันสวยงาม หลากหลายสี เขียว ขาว เหลือง ฟ้า และสีผสมต่างๆอีกมากมาย และยังสามารถพัฒนาสีสันได้เพิ่มมากขึ้น ข้อดีของเขาคือ เป็นนกที่มีนิสัยร่าเริงและฉลาด สามารถสอนได้ ไม่ส่งเสียงดังเป็นที่น่ารำคาญ ขี้เล่น รักเจ้าของ สามารถฝึกให้เชื่องและปล่อยบินอิสระได้ สอง สายพันธุ์เลิฟเบิร์ด นกเลิฟเบิร์ดเป็นนกปากขอขนาดเล็กที่มีสีสันสดใส มีความยาวเต็มที่ประมาณ ห้าถึงหก นิ้ว นกเลิฟเบิร์ดมีนิสัยที่ชอบอยู่ใกล้คน เป็นสายพันธุ์ที่ฉลาด ปรับตัวให้ใช้ชีวิตอยู่ในกรงได้ง่าย ลูกป้อนเป็นนกที่ฝึกให้เชื่องได้ง่าย และส่วนมากจะเชื่องตั้งแต่ซื้อมา อายุขัยโดยเฉลี่ยของนกเลิฟเบิร์ดนั้นจะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ปีโดยประมาณ สาม สายพันธุ์ค็อกคาเทล นกค็อกคาเทลอีกหนึ่งสายพันธุ์นกที่จะทำให้คนรักนกนั้นต้องตกหลุมรัก ด้วยความฉลาดน่ารัก และมีสัญลักษณ์สีส้มที่แก้มทั้งสองข้าง เหมือนเขินอายอยู่ตลอดเวลา และยังชอบผิวปากร้องเพลงได้อีกด้วย นกค็อกคาเทลนั้นมีนิสัยขี้อ้อนมากๆ อายุขัยโดยเฉลี่ยของนกค็อกคาเทลนั้นมีอายุประมาณ สิบถึงสิบห้า ปี สี่ สายพันธุ์ซันโคนัว นกซันโคนัวเป็นนกที่ขี้เล่นสนุกสนาน ขี้อ้อนฉลาดโต้ตอบ โดยทั่วไปแล้วเป็นนกที่น่ารัก และอ่อนโยนต่อสมาชิกทุกคนในครอบครัว หากได้รับการปฏิบัติอย่างดี เป็นนกสังคมที่ต้องการปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของเป็นอย่างมาก เพื่อให้มีความสุข พวกมันมีนิสัยขี้เล่นและน่ารักโดยธรรมชาติ โดยอายุขัยของนกซันโคนัวนั้นมีอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเลยทีเดียว ห้า สายพันธุ์เซเนกัน นกแก้วสายพันธุ์เซเนกันนั้นเป็นนกที่เลี้ยงง่าย มีความฉลาดสูง นิ่ง และไม่ส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้าน เหมาะมากสำหรับการเลี้ยงในคอนโด หรืออพาร์ตเมนต์ แต่อาจหาซื้อได้ยากในบ้านเรา เพราะไม่ค่อยมีคนนิยม เนื่องจากสีสันที่ไม่สวยสะดุดตา และการพูดที่ไม่พูดเป็นต่อยหอยเหมือนนกแก้วแอฟริกันเกรย์ บวกกับนิสัยเฉพาะตัวที่เป็นนกขี้ระแวง และไม่ไว้ใจใครง่ายๆ นอกจากเจ้าของ ในนกที่โตเต็มวัยแล้วจะมีลักษณะพิเศษภายนอกที่ค่อนข้างน่ากลัว เนื่องจากดวงตาในนกที่โตเต็มวัยนั้นจะค่อนข้างใหญ่ และจะเป็นสีเหลืองเข้ม เมื่อบวกกับส่วนของศีรษะนกที่เป็นสีเทาเข้ม จึงทำให้ดูพิลึกพิลั่น ไม่น่ารักน่าเอ็นดูเหมือนนกแก้วชนิดอื่นๆ แต่นกแก้วเซเนกัลนั้นก็มีนิสัยที่น่ารักเหมือนกันนะ อายุโดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นไป